เกมมิ่งโน้ตบุ๊กสเปค Ryzen 7 3000 Series ยังเล่นเกมลื่นอยู่เปล่า สวัสดีครับ ผมบอลคอมคราฟนะครับ คลิปนี้ก็จะมารีวิวเจ้าตัว Acer Nitro 5 นะครับผมที่ใช้สเปคเป็น Ryzen 7 3750H ตัวเก่านั่นเองนะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าปัจจุบันนี้มีตัวที่เป็น Ryzen 4000 วางขายแล้วนะครับผม แต่เจ้าตัว Acer Nitro 5 เนี่ยก็ราคาถูกกว่าเกินครึ่งเลยนะครับผม มาดูว่ามันจะเล่นเกมลื่นกันไหมนะ แต่ก่อนอื่นเลยไปดูที่ดีไซน์ภายนอกกันก่อนนะครับผมสังเกตว่าดีไซน์โดยรวมทั้งหมดเลยนะจะเหมือนกับตัว Acer Nitro 5 ปี 2019 นะครับผมก็คือฝาหลังเนี่ยจะเป็นพลาสติกนะครับแล้วก็มีลายด้านข้างตรงนี้นะครับผมแล้วก็มีโลโก้ Acer อยู่ตรงกลางนะครับผมแต่บอกนิดหนึ่งว่าเป็นรอยนิ้วมือค่อนข้างง่าย ด้านหลังตัวเครื่องนะครับก็จะมีช่องระบายความร้อนอยู่ 1 ช่องนะครับก็คือฝั่งด้านขวาตรงนี้นะครับด้านขวามือตัวเครื่องนะส่วนช่องนี้จะเป็นช่อง mock up เฉยๆนะครับผมส่วนแกนฝาพับเนี่ยก็เป็นสีแดงนะครับเขียนคำว่า Nitro อยู่ตรงกลางด้วยนะสวยงาม ด้านใต้ตัวเครื่องนะครับ สังเกตว่าจะมีการเซาะร่องเจาะรูเนี่ยไว้สำหรับระบายความร้อนเนี่ยเยอะเลยนะครับผมแล้วก็มีตรงนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ Acer นะครับซึ่งหากเราจะอัปเกรดอะไรเนี่ยก็ต้องเจาะทะลุไอตัวสติกเกอร์นี้ไปนะครับผมซึ่งเราสามารถแกะอัปเกรดได้นะประกันไม่หมดนะครับผมแล้วก็ซ้ายขวาตรงนี้ก็จะเป็นลำโพงนั่นเองนะเป็นแบบสตูดิโอ2ตัว ถัดมาดูที่พอร์ตตัวเครื่องนะผมด้านซ้ายมือนะไล่มาก็จะเป็น Kensington Lock นะครับผมพอร์ต LAN HDMI USB 3.1 Type C นะครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น USB 3.1 Type A 2 พอร์ตนะครับผมซึ่งพอร์ตฝั่งนี้นะครับสังเกตว่าจะมีสัญลักษณ์แบตเตอรี่ก็คือสามารถชาร์จไฟตัวเครื่องได้ด้วยนั่นเองเวลาเรา sleep เครื่องนะครับผมเสียบเป็น USB ชาร์จไฟนะส่วนทางด้านขวามือตัวเครื่องนะครับไล่มาก็จะเป็นช่องระบายความร้อนตรงนี้นะตรงนี้ก็จะมีรูเสียบสายชาร์จนะครับผมไฟแสดงสถานะแล้วก็ USB 2.0 Type A นะครับแล้วก็รูเสียบหูฟังกับไมค์แบบ combo 1 รูด้วยกันมาต่อที่ดีไซน์ด้านในตัวเครื่องนะครับผมสังเกตว่าตัวเนี้ยให้จอมาขนาดอยู่ที่ 15.6 นิ้วนะครับผมขอบเนี่ยค่อนข้างบางใช้ได้เลยนะโดยที่ด้านบนตัวเครื่องนะครับก็จะมีกล้องเว็บแคมมาให้อยู่ตรงกลางแล้วก็มาอีก2ตัวด้วยกันตรงนี้นะครับผมแล้วก็ด้านล่างนะครับจะเห็นว่าสติ๊กเกอร์เนี่ยเป็นจอบอกว่าเป็นความละเอียด Full HD รองรับการแสดงผลแบบ 120 เฮิรตซ์ด้วยกัน ตรงกลางครับก็เป็นโลโก้ Acer ปกตินะครับผม ถัดมาดูในส่วนของคีย์บอร์ดกันบ้างนะครับผม คีย์บอร์ดสังเกตว่าเขาให้มาเป็นแบบ full size นะครับผมก็คือมี numpad มาให้ด้วยนะครับผม แล้วก็ส่วนตัวชอบมากเลยก็คือตรงลูกศรนะครับ ซึ่งเขาให้มาเป็นแบบเต็มปุ่มนะครับ ไม่ใช่ปุ่มแบบเล็กๆนะทำให้เราแบบกดอะไรอย่างเงี้ยได้ง่ายไม่พลาดนะครับผม แล้วก็คีย์บอร์ดเนี่ยค่อนข้างนุ่มมือเลยทีเดียว ส่วนตัวชอบมากๆนะครับผมคีย์บอร์ดของเจ้า Acer Nitro 5 เครื่องนี้นี่เองนะส่วนไฟคีย์บอร์ดนะผมมีแค่สีเดียวนะก็คือสีแดงสามารถปรับได้ทั้งหมด 3 ระดับด้วยกันนะ ถัดมาตรง Touchpad นะครับ สังเกตว่ามันจะเยื้องไปทางซ้ายนิดนึงนะครับผมก็คืออยู่ตรงกลางระหว่างตัว Space Bar นั่นเองนะครับผมแล้วก็ส่วนด้านล่างซ้ายมือตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นสติ๊กเกอร์นะ บอกว่าเป็นสเปค Ryzen 7 Series 3000 นะครับผมแล้วก็การ์ดจอเป็น GTX นั่นเองนะของ NVIDIA ส่วนทางด้านขวานะครับก็จะเป็นสติ๊กเกอร์บอกฟีเจอร์ต่างๆของเจ้าตัว Acer Nitro 5 นี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น M2 ใส่ได้ 2 ช่องนะครับ จอ Full HD แบบขอบบางนะครับผมจอ IPS ระบบระบายความร้อน Nitro Sense นะครับ แล้วก็ตัวระบบ Network เป็น Acer Optimize นะครับ แล้วก็มีพอร์ต HDMI นั่นเอง ถัดมานะครับดูสเปคตัวเครื่องกันบ้างผมสำหรับ Acer Nitro 5 เครื่องนี้นะใช้สเปคเป็น AMD Ryzen 7 3750H นะครับผม 4 core 8 thread นะครับ ตัวนี้เป็น 12 นาโนเมตรนะครับผมการ์ดจอเนี่ยเป็น NVIDIA GeForce GTX 1650 ขนาด4 GB DDR5 นะครับผม RAM เนี่ยให้มา8 GB DDR4 bus 2004 นะครับผม ความจุเนี่ยให้มาเป็นแบบ SSD M.2 PCIe นะครับ ขนาด 512 GB ด้วยกัน หน้าจอเนี่ยก็ขนาด 15.6 นิ้ว ความละเอียด Full HD เป็น Panel IPS นะครับผมรองรับการแสดงผลแบบ 120 Hz ด้วยกันนะสำหรับน้ำหนักเจ้าตัวนี้นะครับอยู่ที่ 2.2 กิโลนะครับผมประกัน 3 ปี On-Site Service นะครับผมแล้วก็ราคาเนี่ยอยู่ที่ 29,000 บาทด้วยกันนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ Windows 10 แท้ด้วยนะ เอาละครับเรามาทดสอบประสิทธิภาพการเล่นเกมกันบ้างนะ เกมแรกที่เราทดสอบคือเกม PUBG นะครับผม โดยการ setting เนี่ยเราปรับเป็นแบบ Medium นะครับผมทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยนะ Medium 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 หมดเลยนะครับผมแล้วก็ความละเอียด Full HD Full Screen นะครับผมอ่ะมาดูกันว่า Acer Nitro 5 เครื่องนี้จะเล่นลื่นหรือเปล่านะครับผมสังเกต frame rate ที่ได้นะครับอยู่ที่ประมาณ 60 นะครับผมก็ถือว่าเล่นได้ลื่นๆอยู่นะ ปรับ Medium นะครับผมสังเกตตรงการ์ดจอนะครับสังเกตว่าจะทำงานเนี่ยโอ้โห 90% บวกๆนะครับแล้วก็ CPU เนี่ยทำงานอยู่ที่ประมาณ 40 ถึง 60 กว่าๆนะครับเนี่ยนะก็ถือว่า CPU Ryzen 7 3750H เนี่ยก็สามารถเล่นเกมหนักๆได้อยู่นะครับผมส่วน RAM ตัวเครื่องนะครับที่มีมาให้8 GB เนี่ยก็กิน RAM ไปประมาณ 5.8 GB ด้วยกันนะมาดูค่าเฉลี่ย FPS ของแต่ละเกมกันบ้างดีกว่านะผมเริ่มจาก PUBG นะปรับเป็นแบบ Medium นะครับเฉลี่ยอยู่ที่ 60 ต่ำสุด 27 แล้วก็สูงสุดที่ 76 นะครับผมต่อไปมาดูเกม Dota 2 กันบ้างนะครับผมอันนี้ Setting ปรับเป็นแบบ High นะเฉลี่ยอยู่ที่ 68 ต่ำสุด 48 แล้วก็สูงสุดที่ 91 นะครับผมสุดท้ายที่ GTA 5 นะอันนี้เซอร์ไพรส์มาก ๆ เลย Setting เป็นแบบ Very High นะครับเฉลี่ยอยู่ที่ 85 ต่ำสุด 63 แล้วก็สูงสุดที่ 103 นะครับ ซึ่งถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะสำหรับ Acer Nitro 5 เครื่องนี้ ส่วนผลทดสอบอื่นๆนะครับ มาดูที่อุณหภูมิตัวเครื่องนะ อุณหภูมิ CPU นะครับสูงสุดอยู่ที่ 85 นะครับ แล้วก็การ์ดจอเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 67 ด้วยกัน โอ้โห บอกเลยว่าอุณหภูมิการ์ดจอเนี่ยน้อยมากๆนะ การระบายความร้อนของเขาค่อนข้างโอเคเลย ถัดมาดูผลทดสอบ SSD กันบ้างนะครับ ตัวนี้ให้เป็นแบบ M2 PCIe นะ มีค่าการอ่านนะครับอยู่ที่ 1,645 เมกะไบต์ per sec นะครับผม ส่วนค่าการเขียนเนี่ยอยู่ที่ 877 นะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะสำหรับ SSD M2 ตัวนี้ ส่วนผลทดสอบแบตเตอรี่นะครับ จากการเปิดดู YouTube นะครับ เปิดแสงประมาณ 20-30% นะครับผมสามารถดูได้นานสุดอยู่ที่ 5 ชั่วโมง 43 นาทีด้วยกัน ก็ถือได้ว่าพอพกพาไปใช้งานนอกสถานที่ได้บ้าง ต่อไปนะครับมาดูผลทดสอบ Cinebench R20 กันบ้างนะครับผมซึ่งเจ้าตัว Ryzen 7 3750H เนี่ยได้คะแนนอยู่ที่ 1,681 นะครับผมถ้าเป็นตัว Ryzen 4000 นะครับ Ryzen 7 4800HS เนี่ยคะแนนเนี่ยทะลุไป 3,800 เลยนะครับผมสังเกตว่าคะแนนเนี่ยต่างค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะ แต่การใช้งานเล่นเกมเนี่ยก็ถือว่าทำงานได้พอๆกันนะ ส่วนผลทดสอบ PC Mark 10 นะครับ ได้คะแนนรวมอยู่ที่ 3,405 คะแนนด้วยกันนะ และสุดท้ายนะครับ ทดสอบขอบเขตสีหน้าจอเจ้าตัว Acer Nitro 5 เครื่องนี้นะ ได้ค่า sRGB อยู่ที่ 60%ด้วยกัน ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์กลางๆปกตินะครับสำหรับมาตรฐานเกมมิ่งโน้ตบุ๊กทั่วไป เอาละครับ ต่อไปเรามาดูในส่วนของการแกะอัปเกรดเครื่องกันบ้างดีกว่านะ ซึ่งอุปกรณ์ที่เราต้องมีนะครับก็คือไขควงแฉกนะครับ4แฉกปกตินะ แล้วก็บัตรแข็งๆ1ใบนะครับ อะไรก็ได้นะ นี่เลย สังเกตว่าน็อตตัวข้างหลังตัวเครื่องเนี่ย โอ้โห รอบเครื่องเลยเยอะเหมือนกันนะครับ ซึ่งไอ้ตรงนี้นะครับ แนะนำว่าให้เลย 7 วันไปก่อนนะ ค่อยแกะอัปเกรดนะครับ หรือว่าให้ทางร้านอัปเกรดให้แล้วค่อยเจาะทะลุตัวนี้จะดีกว่านะครับผม ไม่ใช่แบบได้มาปุ๊บแกะเลยนะ เดี๋ยวอาจจะเคลม 7 วันไม่ได้นะครับ มาดูที่ภายในตัวเครื่องนะครับ สังเกตว่าจะมีพัดลมระบายความร้อน 2 ตัวนะครับ ตรงนี้แบบติดกันนะ แล้วก็มี heat pipe 3 เส้นนะครับ 1 2 3 แรมนะครับผมสามารถอัปเกรดได้อีก 1 ช่องนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่ SSD M.2 ใส่ได้แบบ SATA นะครับ อีก 1 ตัว แล้วก็มีน็อตมาให้ด้วยนะตรงนี้ ส่วนด้านล่างตรงนี้ไว้ใส่ฮาร์ดดิสก์ 2.5 นะครับ หรือว่าจะเป็น SSD ก็ได้เช่นกันนะครับผม แล้วก็แบตเตอรี่เจ้าตัว Acer เครื่องนี้ให้มาขนาดอยู่ที่ 3,815 มิลลิแอมป์นะครับผม ส่วนลำโพงก็อยู่ด้านล่างซ้ายขวาตรงนี้นะ ขนาดปกติเลย โดยถ้าหากเราจะอัปเกรดฮาร์ดดิสก์หรือว่า SSD ธรรมดานะครับ ทาง Acer ก็มีสายแปลงนะครับ รวมถึงน็อตเนี่ยก็มีเผื่อมาให้ด้วยนะครับผม นี่เลยนะ โดยสายแปลงตัวนี้นะครับ ก็เสียบ ตรงนี้นะครับ ตรงด้านบนแบตตรงนี้นะ ซึ่งแนะนำว่าต้องถอดแบตออกก่อนนะครับผม แล้วก็มันจะอยู่ในลักษณะประมาณนี้นะครับ เมื่อเราเสียบไปแล้ว ซึ่งบอกเลยว่าตรงนี้แนะนำให้ช่างทำให้จะดีกว่านะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างยากเลยทีเดียวนะ ส่วนอะแดปเตอร์ตัวเครื่องนะครับ ที่มีมาให้ในกล่องก็มีขนาดอยู่ที่ 135 วัตต์ด้วยกัน สรุปนะครับผมสำหรับตัว Acer Nitro 5 เครื่องนี้นะ ที่เป็นสเปค Ryzen 7 นะครับผมราคา 29,000 บาทเนี่ยถามว่ามาเล่นเกมได้ลื่นไหม ก็บอกเลยว่าสามารถเล่นเกมได้ลื่นๆนะครับ อยู่ที่เราปรับ setting ด้วยนั่นเองนะ ซึ่งถ้าเราเล่น PUBG เนี่ยปรับ medium ก็สามารถเล่นได้เฉลี่ย 60 ขึ้นไปนะครับ ที่เซอร์ไพรส์เลยก็คือ GTA 5 นะครับ ปรับเป็นแบบ Very High เนี่ย frame rate เฉลี่ยก็ยังได้ที่ 80 ขึ้นไปเช่นเดียวกันนะครับผม แต่ถ้าถามว่าเจ้าตัว Ryzen 7 เนี่ยเทียบกับ i5 9300H เนี่ยตัวไหนแรงกว่ากันนะครับ นี่ก็ต้องบอกกันตามตรงว่า i5 9300H แรงกว่า Ryzen 7 3750H นะครับผม ซึ่งเจ้าตัว Acer Nitro 5 เนี่ยก็มีสเปคที่เป็น i5 930H ด้วยเช่นกันนะครับผม โดยราคาเนี่ยจะอยู่ที่ 28,900 บาทนะครับผม ซึ่งบอกเลยว่าแพงกว่าเจ้าตัวเนี่ยตั้ง 8,000 บาทเลยทีเดียว ส่วนข้อสังเกตของเจ้าตัว Acer Nitro 5 Ryzen 7 เครื่องนี้นะก็คือในเรื่องของ RAM นะครับผม สังเกตว่า RAM เครื่องเนี่ยให้มา8 กิกใช่ไหมครับ แต่พอคลิกขวา Property ดูที่ This PC แล้วสังเกตว่า RAM ใช้ได้จริงอ่ะอยู่เพียง 5.94 กิกเท่านั้นนะครับ ก็คือเจ้าตัว Ryzen 3000 Series เนี่ยมันเรียกกินแรมค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว เกือบเกือบ2กิกเลยนะครับผม แล้วก็เรื่องขอบเขตสีหน้าจอนะครับ ที่เจ้าตัว Acer Nitro 5 เครื่องเนี่ยให้มาอยู่ที่ 60% sRGB นะครับ อาจจะไม่ได้สูงมากเท่าไหร่นะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ซีเรียสเรื่องขอบเขตสีก็สามารถใช้งานเล่นเกมได้โอเคอยู่นะ แล้วก็จุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือการแกะอัปเกรดนะครับ นี่พูดตามตรงว่ามันแกะค่อนข้างยากนะครับผมไม่แนะนำให้แกะเองเลย ให้ช่างที่ร้านแกะอัปเกรดให้จะดีกว่านะครับผมก่อนจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel คอมคราฟกันด้วยแล้วกันนะสำหรับวันนี้แอดมินบอลขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย